สวัสดีครับเกษตรนภัส Channel วันนี้ผมจะพาท่านมาดู การเกษตรผสมผสานนะครับ ก็จะมีคุณลุงเขาจะมีปลูกผักสลัดปลูกตังโอหรือขึ้นช่ายนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
เจอกันอยู่แล้วเนาะ วันนี้อยากมาถ่ายทำผักตอนนี้มีผักอะไรบ้าง
มีสลัดแล้วก็ตังโอครับ
มีสลัดแล้วก็ตังโอ
ครับ
ก่อนเข้าไปดูเนาะถามว่าความต้องการทางตลาดเป็นยังไงบ้างเรื่องราคา
ช่วงนี้ราคาดีอยู่
ราคาดีหน้าฝนจะราคาดีเนาะ
หน้าฝน
เหมือนผลผลิตมันน้อยหรือเปล่าลุง
คือหน้าฝนมันทำยาก
อ๋อมันทำยากนั่นแหละผลผลิตมันก็จะน้อยลงเนาะใช่ไหม
จะน้อยลง
ครับมันก็จะราคามันก็จะสูงขึ้น
ครับผม
อ๋อ แล้วตอนนี้จะมี เห็นว่ามีตังโอกับอะไรนะสลัดใช่ไหมฮะ
สลัดครับ
ตังโอนี้ ราคายังไง
ตอนนี้40 บาท
40 บาทก็ตังโอราคายังไงครับ
ตอนนี้40 บาทครับ
ซื้อออก40 บาทเนาะ แล้ว สลัดล่ะครับ
สลัด60
สลัด60ปกติเนี่ยถ้าราคาไม่สูงมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
30 บาท
30อุ้ยขึ้นมาเท่าตัวแล้วเนาะ ขึ้นกับครึ่งท่านคุณลุงพาผมเดินไปดูตังโอก่อนแล้วก็ไปดูสลัดเนาะ
วิ่งไปเล่นน้ำทำไม
มาพริกเหรอครับหรือมาทำอะไร
ไม่ใช่
อ๋อ
มีน้อย
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือตังโอเนาะ
ราคาดี
ครับครับครับเดี๋ยว แต่หน้าฝนมันไม่ค่อยสวยเนาะลุงหรือยังไง มันดูแลยากใช่ไหมครับ โอ้ยอันนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย
ครับใหญ่ครับ สวย ถ้ามันเล็กๆมันก็จะ
อันนี้มันแก่ยังแก่ยังครับ
แก่แล้วครับ
อ๋อ
เอาไปทำพันธุ์
อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ อุ้ยทำไมมันยาวแท้
ยาว
ครับ
กล้วยก็สวย
กล้วยอันนี้กล้วยอะไรลุง
กล้วยน้ำว้า
น้ำว้าเนาะ มันมีชื่อพันธุ์ไหม หรือว่า ชื่อก็คือกล้วยน้ำว้านี่แหละไม่มีชื่ออย่างอื่น
กล้วยน้ำว้า
อ๋อ สวยเนาะ
ราคาดีในช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้กล้วยราคาดี ครับ
ออกตลอดออกลูก
อืม โอ้ยปีใหญ่ด้วยเนาะ ดูครับ ผู้ชม อุ้ยเครือใหญ่อะครับ อุ้ยเครือใหญ่มากเลย
ออกแล้วนี่เก็บแล้วนี่
เครือหนึ่งกี่หวีครับ
15 13
โอ้ยกล้วยน้ำว้าอะไรเครือใหญ่แท้ยาว
ก็ของพระเทพ
อ๋อครับผม ท่านผู้ชมครับเครือใหญ่ยาวมากเลย
13 14
ประมาณ14หวีนะครับเครือหนึ่ง ต้นเขาก็ใหญ่เนาะลมมาก็ไม่น่าหักหรอกครับ
ใหญ่สวย
เดี๋ยวดู
ไม่
โอ้โหเดี๋ยววันหลังจะมาขอพันธุ์มั้ง
ตัดปลีแล้วนี่เอาหัวปลีมาขาย
อ๋อครับ
หัวละ10 บาท
อ๋อหัวปลีหัวละ10 บาท
ครับนี่ก็ได้นี่สอง
ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม เป็นเงินหมดเลยนั่นเนี่ย
ครับ
แล้วผมจะมาขอหน่อก็ต้องซื้อสิ
หน่อ15 บาทก็สั่งยังไม่ได้
อ๋อเหรอครับ
เลยครับ
ครับ อุ้ยเครือใหญ่มากอุ้ยต้นใหญ่เลย
หัวออกมา
โอ้
ออกเยอะ กำลังออกสวยเลย
โอ้
ผมไม่ได้เดินมาได้เนี่ย
โอ้เครือใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมดู ปีใหญ่มากเลย
ที่ใหญ่
อุ้ยออกเยอะนะลุง
ครับที่ออกนี่เลยใหญ่
ป๊าดคือจากที่เราจะถ่ายนี่เราถ่ายกล้วยก่อนนะครับท่านผู้ชมขอดูกล้วยก่อน เครือใหญ่ยาวมากเลยครับ
ยาวมากครับสวย
อุ้ยน่าปลูกนะครับท่านผู้ชมน่าสนใจมากเลยครับก็คือเขาจะเครือใหญ่มาก
ใส่ขี้ไก่
อ๋อใส่ขี้ไก่ใช่ไหมครับ
ครับ แต่ละเครือนี่มันสวยมากเลยนี่เขาสั่งผมจะ
อู้
เขาสั่ง20 หน่อ
อ๋อครับ
ไปส่งให้เขาอยู่ที่บ้าน
โอ้เครือนี้ดูครับ ใหญ่ยาวมากเลยครับ กล้วยน้ำว้าพันธุ์
ของพระเทพ
ของพระเทพนะครับก็บอกโอ้โหดูสิครับดู เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ เนี่ยครับ นี่คือกล้วยน้ำว้านะครับเครือทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับคือเหมาะสำหรับใครที่ชอบอะไรที่มันใหญ่ๆยาวๆนะครับก็กล้วยน้ำว้าพันธุ์นี้นะครับใหญ่ยาวมากนะ พันธุ์พระเทพนะครับคุณลุงเขาบอกพันธุ์พระเทพเนาะ อ๋อโอ้ เดี๋ยวเราตามไปดูเครืออื่น โอ้เยอะนะลุงเนาะ โอ้ครับ
ที่อยู่มา20 กว่า
อ๋อครับ สนใจถ่ายกล้วยเลยทีนี้เขาลุงเขาทำเกษตรผสมผสาน ดูนะครับบริบทดูแล้วโดยรอบก็จะมีน้ำไหลเป็นคลองไหลเป็นทุ่งนาแล้วทางสวนเขาก็จะม
มีพุทราอยู่ ปลูกพุทราอยู่4 ไร่
ีพุทรา4 ไร่แล้วก็มีมะเขือด้วยนะครับ เดี๋ยวแต่ผมดูตรงนั้นก่อน
ไปดูปลาไหมล่ะ
ปลา
ปลา
อ๋อครับโอเคมีเห็ดด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็ดอะไรก็ไม่รู้ ไรนาสวนผสมนะครับมี
ตรงนี้ต้องเอาสแลบขึ้น
ดูเปิดดูครับ อ๋อ
ให้แดดมันส่องแล้วทีนี้จะปลูก
อ๋อครับ
ผักต่อ ให้อากาศมันได้
อืม อันนี้ ผักกาด
ที่ผัก กาด
ผักกาดขาว
ตัวนี้ผักชีครับ นี่เป็นผักชี
นะครับผักชีอ๋อผักชี อันนี้ผักชีเพิ่ง
หัวผักชี
ลงได้กี่วันแล้วเนี่ย ประมาณ
ประมาณ10 กว่าวัน
10 กว่าวันนะ
12 วัน
แต่มันจะไม่ค่อยงอกเหมือนหน้าหนาวอ๋อ
แต่ราคานี่สุดยอด
แต่ราคามันก็คือมันก็สูงอยู่แล้วนะเพราะว่า มัน
หน้านี้มันจะแพง
อ๋อมันให้ปริมาณน้อยราคามันก็จะสูง ดูผักกาดนะครับคุณผู้ชม ไหนสลัดลงนี่หรอ
นี่ครับ กำลังจะแปลงนี้ใหม่ครับ
ใช่ไหม อ๋อ
แปลงนี้ใหม่
นี่สลัดเขานะครับเขาก็จะปลูกในดินนะครับ ไม่ใช่ไฮโดรโปนิกนะครับเป็นปลูกในดิน แล้วอันนี้อะไรครับ
ตัวนี้ เป็น
ไม่รู้
แมงลัก
<laughs> แมงลัก
แมงลักนะครับ
ครับ แมงลักนะครับ
แมงลักเรา มาหวานแล้วจะเอาเก็บ
คุณลุงเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหม
เลี้ยงปลาด้วย
เดี๋ยวผมไปดูปลาเนาะ ดูผักดูมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูปลา สลัดนะครับ
ปลาก็มัน
เดี๋ยวเราจะคุณลุงจะพาไปดูปลานะครับ เกษตรผสมผสานมีทุกอย่างนะครับครบเซต เครือนี้แก่แล้วนะครับ เครือนี้แก่แต่เครือนี้จะไม่ค่อยยาว โอ้
ยังไม่เก่เท่าไหร่
อันนี้คือจองมาแล้ว
จองไว้แล้วสอง
อ๋อหลวงพ่อจอง
จะทำบุญกฐิน
ทำบุญกฐินก็เลยจองไว้เลยอ๋อครับ
ครับ
ดูพริกก็มีนะครับไข่มีสารพัดเลยครับ
ตัวนี้ไอ้กระชาย
กระชาย
กระเจี๊ยบ
ครับ อันนี้กระเจี๊ยบ
นี่ผักหวาน
ผักหวานชะอมก็มีนะครับ
ผักหวาน ฮอลแลนด์
แล้วก็จะมี
อินทผลัม
ครับ ครับ เนี่ยครับ อันนี้ฮอลแลนด์เนาะ ฮอลแลนด์ ส่วนคุณลุงจะมีทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ผักหวาน ว้าว อันนี้คุณลุงเขาก็จะปลูก มะเขือนะครับ ปลูกเป็นคิวยาวเลยนะครับมะเขือ ข้าวกำลังออกรวงนะครับ มะเขือพันธุ์อะไรครับ มะเขือเปราะ
อาหารหมด
อันนี้พุทราก็มีอ๋อ
อาหารหมด
โอ้อันนี้ปลาดุก
ไม่มีอาหาร
อันนี้ลุงเขาเลี้ยงปลาดุกด้วยนะครับ
มีอาหารหมดตรงนี้
แต่ก็มีโชว์ให้เห็นอยู่ ปลาดุก มีแต่ปลาดุกเหรอครับ
ครับอันนี้ปลานิล
อ๋อน้ำปลานิล
ไม่มีอาหารเลยครับ
ไม่มีเห็นอาหารเขาไม่โผล่มาแล้วเขาก็จะหลบ อันนี้พุทรากี่ต้น
พุทรา160 ต้น
พุทราพันธุ์อะไร
นมสด
นมสดอันนี้พื้นที่กี่ไร่
4 ไร่ครับ
4 ไร่เนาะ ครับพุทราครับพุทราเขาเริ่มออกดอกแล้วนะครับ
เป็นลูกแล้วครับ
เขาจะมีอีกสวนหนึ่งที่เป็นลูกแต่สวนนี้เขาเพิ่งลงนะครับก็ออกดอกนี่ก็ออกลูกแล้วนี่เนาะก็เป็นลูกแล้ว สวนเขาจะทำเขาจะดัดแปลงนะครับจากทุ่งนาทำเป็นสวนนะครับ ผสมผสาน
กำลังจะออก
อ๋อ
ปลูกได้แค่ไม่ถึง 4 เดือน
อ๋อครับ นมสดเนาะ
ครับนมสด
นี่พุทรานมสดนะครับท่านผู้ชม ลุงก็จะมีอีกสวนหนึ่งซึ่งวันหลังเดี๋ยวผมไปถ่ายทำสวนนั้นนะฮะให้มาให้ผู้ชมได้ดูกัน
สวยมาก ปีนี้คิดว่าจะเอาต้น 1.5 กิโลพอ้
โอ ครับ
กำลังนี่เลย
ก็มีแมงลงใบอยู่เนาะแต่ธรรมชาติเนาะ
ครับ ธรรมชาติครับไม่ต้องไปทำอะไรครับ
ครับ ครับ บางทีไปเร่งเคมีมันก็อันตรายกับคนกินเนาะผมมองอย่างนี้นะ นี่ครับพุทราเขานมสด
อีกประมาณ ปีใหม่พอดี
อืม
ใหญ่เลย
ครับ
แต่ผมยังไม่ถอนหญ้า
ครับ อันนี้คือนมสด
ครับตอนนั้นเป็นสามรส
อ๋อลุงมีการ ตกแต่งไหม หมายถึงว่ามีการเด็ดออกไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ย
เด็ดครับถ้ามันดก
อ๋อถ้ามันดกมากๆก็เด็ดออกเนาะให้มันเจริญเติบโตใช่ไหมฮะ
ครับ ให้มันเลยเติบโต
อ๋อ
เราจะแต่งลูกที่
ครับ
มันไม่แข็งแรงออก
ครับ นี่เขาจะทำเป็นร่องน้ำ
ตรงนี้ลงปลา
อ๋อในร่องนี้ก็คือลงปลา
แถวริมนั้นเป็นมะพร้าว
ครับ ก็มีมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ตะไคร้
ตรงนี้มะพร้าว ขาก็ปลูกเริ่มแล้ว
อ๋อ
ปลูกขา
สวยหมดแล้วนะครับ
ดูมะพร้าวไหม
ผสมผสานมีทุกอย่างเลย
อีก5 ปีดูไม่ได้แล้ว
ครับ
ร่วง
เดี๋ยวขึ้นเยอะๆผมก็จะตามมาอีก
ต้นที่มันออกมา มากเลย
อืม
สวยมาก ลูกมะพร้าวเอาข่ามาตะไคร้
อืมครับ
ของบ้านแพ้วได้
อ๋อมะพร้าวน้ำหอม
บ้านแพ้ว
กี่ต้นครับเนี่ย
อยู่ประมาณ70
อืม
รอบนี้ถึงนู่นเลย
4-5 ปีนี้คงดูไม่ได้เลยเนาะ
ครับ5 ปีนี้น่าจะได้เห็น
เงินทางนั้น
ครับ
<laughs> เงินทางนั้น
ปีหน้าก็ขายขาก่อน
ครับ
ตะไคร้
อ๋ออันนี้ลุงเขาจะปลูกแซมมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีข่า แซมตรงกลางเนาะ แล้วก็ขอบด้านนี้เขาก็จะปลูกตะไคร้ครับแล้วก็ ร่องน้ำก็จะมีปล่อยปลานะครับแล้วก็จะมีข้าวตอข้าวบ้างที่เห็นกำลังออกรวงนะครับ
ปลา
ส่วนในร่องน้ำคูน้ำตรงนั้นเขาก็จะปลูกพุทรานมสดนะครับ พื้นที่4 ไร่คุณลุงนี่ไม่ธรรมดานะเป็นวิทยากรด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ไปเป็นวิทยากรที่ไหนบ้าง
ไปที่ขวาวศรีนรินทร์
ครับ ไปพูดในเรื่องด้านไหนครับเรื่อง
เรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ
อ๋อสรุปแล้วลุงก็คือปรา
แบบเศรษฐกิจ พอเพียง
ชญ์ชาวบ้านเนาะ
ครับแบบพอเพียง
ครับผม
คือทำแบบ พอเพียง
ครับ
ตัวนี้เป็นพริกนะครับ คือก็จะได้เห็นพริกขึ้นมา
อืม
ตลอดแนวนะครับ
โอ้
นู่นสองข้าง
อันนี้ลุงเขาจะปลูกพริกนะครับเป็นแนวตลอด
พริกแล้วก็จะสูงขึ้นมานี่แหละ
ครับ คือเขาจะปลูก ข้างต้นพุทรานะครับก็จะเป็นปลูกตลอดทั้งแนวเลย
นี่ แล้วเอานาย่ายังไม่เสร็จ
นี่ครับ
งานมันเยอะยังไม่เสร็จ
นี่ครับ เนี่ยครับพริกเอาไว้โตเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้ง
อันนี้ก็เป็นข่า
ครับ
เป็นกล้วยอันนี้ก็พริก
ครับโอ้ยนี่ก็พริกแต่คุณลุงยังไม่ได้เอาหญ้าออกเลยเนาะ
ตลอดแนว ยังครับยัง
แต่พริกนี่ราคาดีนะลุงเห็นป้านั้นเขาปลูกพริกเขาบอกว่าราคาได้ดีกว่าทำนาอีก
กิโลละ 30 บาททุกวัน โอ้ย
นะครับป้ากำลังออกรวง อันนี้ปล่อยปลาทุกร่องไหมครับ
ครับ ปลานี่
ปลานิลปลาดุก
ปลาดุก
ครับ
อันนี้ก็เป็นข่า
ครับ
ข้างนอกผมปลูกไว้นี่ ปลูกขี้เหล็ก
อ๋อข้างนอกปลูกขี้เหล็ก
มันเป็นขี้เหล็กริมรั้ว
ครับ อุ้ยอนาคตลุงก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ได้นะครับ
ทำไปครับได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
ศูนย์เรียนรู้
ไม่ใช่ทำโรงเรียน
ได้ครับทำศูนย์เรียนรู้ก็ขายกาแฟขายอะไร
ข้างหน้านะ
ครับใช่
ทำข้างหน้านี้เอาของออกไปขายข้างหน้า
ครับ
ถ้ากล้วยก็จะสั่งแล้วเนี่ย
ครับ
สั่งเมื่อวาน20ต้น
ของลุงเขาจะมีออเดอร์ตลอดนะครับท่านผู้ชมทั้งกล้วยทั้งอะไรเขาจะมีออเดอร์จองแล้ว
เนี่ยตัวนี้กับฟักทอง
ครับแถวนี้ก็จะเป็นฟักทองตรงกลาง
ฟักทองตรงกลาง
มะเขือ ขยันนะครับ
ลงไปกลางน้ำ
ครับ
ปีหน้าก็ท่วมหัวแล้ว
โอ้ครับ
ปีนี้ว่าจะเอาไว้ตัวนี้เป็นสามรส
วันนี้สามรส
ครับยังไม่เป็นลูก
เดี๋ยวผมขอเข้าไปถ่ายมะเขือ ครับ เป็นลูกแล้วนะครับ
ธรรมชาติที่ต้องทำอะไรมา
เขาปลูกธรรมชาตินะลุงเขาปลูกธรรมชาติ
ฉีดยาขายง่าย
เขาไม่ค่อยฉีดยา
มันขายง่าย
ครับ
ถ้าเราทำแบบนี้ก็ขายง่ายกว่าที่อื่น
ครับ นะครับ อันนี้คุณลุงได้เริ่มเก็บขายบ้างยัง
เก็บแล้วครับ
อ๋อเหรอ
เก็บไปหลายร้อยแล้ว
อ๋อเก็บขายไปเยอะแล้วนะครับผมคิดว่าเพิ่งเป็นลูก
ดกมากเลยข้างล่าง เราต้องเก็บอีกแล้ว มีน้ำไม่ท่วม
ครับ
สบายเลย ไปกินปลากันนะผมที่เสมอแล้วเนี่ย
ครับ
พอ ต้นพุทราขึ้นสูงคุ้มมุ้งหมดเลย
อืม
มันก็มีประมาณแสนกว่า
โอ้ แต่อีทำเป็นร่องเนี่ยลุงใช้งบ ไปเท่าไหร่ครับ
หมดไป
ยกคูร่องคูนา
เฉพาะยกล่องถมที่นี่นะ
ครับ
หมดไป60,000 กว่า
อ๋อ
ตรงนั้นผมลงผักบุ้งเย็นตาโฟ
ครับ
ผักบุ้งขาวนะ
อ๋อ
เย็นตาโฟครับตลาดเขาต้องการมากนะ
อืม
สวย
เสือเปราะ
ฝั่งนี้ก็เป็นมะพร้าวสวย
โอ้ข้างๆแถวนี้ก็จะเป็นมะพร้าวทั้งหมดเลยนะ
ชะอม
แล้วก็ชะอมก็จะตลอดแนวเลยนะครับท่านผู้ชม
ต้นปลูกตรงนี้
อืม
นี่ว่าจะเอาอันนี้มาลง
ครับเอาอะไรมาลงฮะ
เอาผักตรงนั้นนะ พาย
อ๋อผักพาย
เดี๋ยวจะเอารถมาไถเลย
ครับ
เอาพันมาลงก่อน ไปตรงนี้
ครับโอเคคุณลุงงั้นสวนของคุณลุงนี่พิกัดอยู่ตรงไหนครับแนะนำนิดนึง
ครับ
พิกัดอยู่ตรงไหนผู้ชมเขาดูเขาจะได้รู้
อยู่บ้านหัวแรดครับ
บ้านหัวแรดหมู่ 5
หมู่ 5ตำบลตรึม
ตำบลตรึมอำเภอศรีขอ
อำเภอศรีขอรภูมิ
จังหวัดสุรินทร์คุณลุงอะไรนะ
อดุลมณีทูล
อดุลมณีทูลโอเควันนี้ยังไงผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ